รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชิประบบไฟใหม่ให้กับ GarminForerunner 245 นะครับ กลับมาชาร์จไฟเปิดเครื่องติดได้ตามปกตินะครับ อันนี้พลิก นาฬิกาก็ ไฟพื้นหลัง backlight ทำงานได้ตามปกติ 98% ถอดสายชาร์จนะครับนี่นะฮะ ก็เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกติ สายชาร์จของลูกค้าเองไม่ได้มีปัญหานะครับ นำไปจับ สัญญาณ GPS นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ตอนกดอันนี้ลูกค้าตั้ง ให้มีเสียงแล้วก็สั่นนะครับ ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะ ก็ ตรงนี้เดี๋ยวรอให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ จริงๆ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ นี่นะฮะ ทำงานนะครับ ทุกปุ่มทำงานได้ตามปกติครับ นี่นะฮะ ปิดไฟหน้าจอ เปิดไฟหน้าจอก็ทำงานได้ตามปกติเซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกตินะครับ ก็เชื่อมต่อสายชาร์จมอเตอร์สั่นขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการใช้อะไหล่ Garmin แท้ 100% นะครับ ขอบคุณมากครับนะฮะ จุกยางปิดจุดชาร์จของลูกค้าก็ ใส่กลับคืนเข้าไปให้นะครับนี่นะฮะ ก็ปิดกลับคืนนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดเครื่อง ส่งกลับนะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ